อรุณสวัสดิ์ค่ะชีวิตไม่สิ้นหวังยังสัญจรอ,อยู่ที่หัวหินนะคะเราอยู่กันที่สวนโมกหัวหินที่ชาวบ้านเขาพูดกันถ้าขับรถข้ามสะพานนะคะที่จะมาทางปราณบุรีแล้วก็มองทางซ้ายมือไว้ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเข้ามาแถวแถวหมู่บ้านเขาตะเกียบจะมีป้ายนะคะเล็กๆที่เขียนว่าสำนักสงฆ์เขาสันตินั่นคือชื่อที่จะพาท่านเข้ามาที่บริเวณนี้ที่นี่มีลานหินโคง้งที่นี่มีหอสมุดท่านพุทธทาสนะคะแล้วก็ยังมี สถานปฏิบัติธรรมหรือว่าหอปฏิบัติธรรมชื่อหอแปดเหลี่ยมอาคารแปดเหลี่ยมซึ่งทําให้เรานึกถึงการที่นั่งเงบบเย็นอยู่ที่สวนโมกเป็นอย่างมากดังแบบนั้นแล้ววันนี้นะคะผู้ที่เป็นควันกําลังใจของที่นี่และท่านได้จํำวัดที่นี่มาถึง3ามเจเนเรชันถึง3รุ่นแล้วนะคะพระอาจารย์ดาวเรืองค่ะกราบนมัสก,การเจ้าคะ่ออะอาจารย์เจ้าขาเมื่อวานนี้พระอาจารย์ก็พาชมนะคะว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้าง แล้วก็เราก็มานั่งกันที่ตรงนี้ที่ลานหินโค้งแบบนี้พระอาจารย์แสดงธรรมตรงนี้ด้วยไหมเจ้าคะกอนนี้ก็เป็นการสนทนาธรรมกันแบบนี้แบบนี้เจ้าค่ะคําถามอะไรเจ้าคะที่คนถามมากที่สุดเลยก็บางทีคนถามบางก็ท,กทําให้เรา้าใจชาวพุทธเนี่ยถามปัญหาเนี่บางทีมัน,ม,นมันไม่ใช่อธิธรมจัจารย์นะแปลว่าอะไรเจ้าคะ่ะคือว่าเงื่อนต้นของการปฏิบัติ ก็ะจะถามว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอย่างนี้นะเรื่องว่าจักรวงๆอยู่อเรื่องจักวงๆอย่างที่นี้เรื่องแบบนี้เนี่ยก็ไปเปิดดูไปไต่ปิดดกบางเล่มทั้งเล่มท่านจะไม่ตอบอเพราะว่าตอบแล้วเนี่ยมันก็พิสูจน์ไม่ได้มันไม่ถึงสันญิโกงัย่ังเป็นอย่างนี้เราก็จะพยายามก็พยายามที่จะฝ่ายเบี่ยงคือจะไม่ตอบอย่างนี้เราจะวกเข้าหาประเด็นก็ ไอ้เรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมันคือความทุกข์ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันเหมือนกระลุกสอนเสียบอกเราอยู่นะแต่เราไม่สนใจท่จ่จะปล่อยกร็ตามเราไม่สนใจทีจ่จะสอนจะถอนเอาลูกศรอนออกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแตว่าเรื่องนี้มันพิสูจน์ได้ในความทุกข์เนี่ยมันเกิดอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้วล้วว่าคนเข้าใจธรรมะจริงๆเนีเยปาใจธรรมะแล้วปฏิเสธไม่ได้หรอกนะว่าเราไม่มีเวลาศึกษาธรรมะ ว่าทุกข์เนี่ยในธรรมจักรก็บอกว่าทุกข์เป็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกําหนดรู้แล้วก็รู้ได้แล้วนะแต่ว่าความทุกข์เกิดเนี่ยเราไปเกลียดทุกข์เราไปกลัวทุกข์เราไปเป็นาทาสของความทุกข์เสียแล้วมาเข้าแล้วทนไม่ไหวบางทีก็ถึงกับฆ่าตัวตายไปเลยเือ<ช>อย่างนี้ความทุกข์แต่จริงๆแล้วความทุกข์มันเกิดขึ้นมาให้เราศึกษานะ <c oughs> แล้วเราก็จะย้อนไปหา,าหตายเออมันมาจาก ความทุกข์ในอริยสัจเนี่ยมันเกิดมาจากกันหาเกิดมาจากความอยากของเราธาตุแท้เนื้อแท้ของมันเนี่ยมันเป็นอนิจจังทุกครั้งนัตตาคือมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงแล้วบทสรุปอย่างหนึ่งที่เรามองข้างกับพรเทีเนี่ยสังขิตเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขานความโศความลำไรล้ำพันเนี่ยพอมันก็ต้องอธิบายเท่าไหร่แล้วพอมันรู้ๆกันอยู่แล้วพอมันทุกแต่ว่าไอ แค่เรือนิทานเนี่ยสัมภวะบ่อที่เกิดของมันเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมันมาจากเรายึดมั่นถือมั่นไอ้ขันห้าวเป็นตัวเราพอมีตัวเราแล้วมันก็ต้องมีของเราที่จริงแล้วเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นนะแล้วเราจะอยากจะให้สิ่งนั้นี่ยมันเป็นเหมือนที่เราต้องการคงอยู่อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าค่ะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันไม่ได้ตอบสนองเราว่ามันจะเป็นตามที่เราต้องการมันแล้วแต่เหตุปัจจัยะ จ้าเราปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะเราปลูกต้นไม้กระถางเนี่ยบางทีเราก็อาจจะคิดว่าลืมรดน้ําอแต่อยากได้ดอกมากกอ่มันจึงเขียวเร็วลอยเร็วนะแต่ดอกบัวเนี่ยมันเกิดในน้าเจริญในน้ํามีน้ําพยุงไวแต่สังเกตแล้วมันก็ให้ฟาร์มเบ่งบานให้ฟวามสดชื่นก็เราอยู่แค่สองสามวันแล้วมันก็ลยไปมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราเนี่ยพอเราชอบสิ่งน้อย ไอยากจะให้อยู่กับเรานานๆหรือว่าไปมีอภินันสติเพลินอย่างยิ่งในสิ่งนั้นแล้วก็อภพิวัติติพรำสรรเสริญอย่างยิ่งแล้วก็อับโชหายะติปักใจฟังใจอย่างยิ่งอยู่กับสิ่งนั้นเพราะสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงในช่วงที่เราความความรู้สึกอย่างนี้ความโทมนัดใจความขับแคลนใจมันก็จะเกิดขึ้นกับเราแต่ว่าถ้าวิธีปฏิบัติก็คือว่าเขาไปเกี่ยวข้องอะไรเราต้องมีสติต้องมีฉัญญะรู้ไอ้สิ่งนี้นะมันไม่เที่ยงนะวันนี้มันเป็นอย่างนี้ แล้วรุ่งนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปปัจจริงมันเปลี่ยนอยู่มันยิงคิดเป็นวินาทีไม่ไดุ้ซ้ำไปต้องเปลี่ยนเลนอย่างกระั่งเราไม่สาม,มารถอมองด้ตาเนื้อเห็นเราต้องทั้งจักสุปัญญาขึ้นมาแล้วมันก็จะมองเห็นว่าโอ้สิ่งนี้นโอ้มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาแม่ <Beat em. S 1> ตัวชีวิตเราอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งมันเปลี่ยนไปเท่าไราเนี่ยเห็นในความแก่เนี่ยมันคือพลานเข้ามาหาเราอย่างเชื่อง้า,งา <bird. S 2> แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันแก่ไปเท่าไรอะไรเท่าไหร ความเจ็บเหมือนกับฟ้าแลบความตายเหมือนกับฟ้าผ่านี่ก็เป็นการเตือนว่าเราอย่าเมาในวัยอย่าวาในความไม่มีโลกไอ้สิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไรก็ได้เจค่ะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่ว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันด้วยปัญญาแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้สอยประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงได้โดยที่มันไม่ทําให้เราเป็นทุกข์ไ่งแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไปจับไปยึดมันเข้าตรงไหนเขานะ ไอ้ฟ้านทุกข์มันจะเกิดขึ้นกับเราว่าไอฟานทุกข์ธรรมนเผลอไปอย่างนี้กข้านก็ออกมาเป็นฟ้านทุกข์นั่นแหละที่ว่าทุกข์เกิดเราก็ไปเกลียดทุกข์กลัวทุกข์เสียอะไรเสียเราไม่เคยศึกษามัมือนไงพเขาใจธรรมะแล้วเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เราก็ว่าเราไม่มีเวลาศึกษาธรรมะเพราะว่าขอขอขอความพิศานน้าเนี่ยมันเริ่มต้นที่ฟ้านทุกข์อย่งเ้พราะเรามีกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วมีอยู่ทุกวันนั่นแหละทีนี้เรา เราไม่รู้ไงเราไม่ได้ไมาไ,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 ได้ยินได้ฟังคงําสอนพุทธเจ้าเราก็คิดว่ามัน,นคนละเรื่องกันค่ะในคำว่าธรรมะธรรมะเนี่ยมันก็แปลกไงพอใครมาที่นี่ลองถามธรรมะคืออะไรนี่งงทั้งๆทงี่เราได้ยินมาตั้งต่อ่อนจะออกไปฟังธรรมไปแสดงธรรมไปปฏิบัติธรรมพอหาคำจะกัดความก็แล้วเราไม่รู้ไงยังเป็นงั้นธรรมะที่สี่ความหมายที่ท่านจะตามพุทธชาินิยามไว้นะธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ที่เราะจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วธรรมะคือผลที่เกิดมาจากการทาหน้าที่ะนะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็กคือว่าธรรมะได้สนทนะหลวงพ่อก,ก็พยายามที่จะให้เขาเข้าใจว่า,าธรรมะมันคืออะไรแล้วเขาจะได้นําไปเรอคิดปฏิบัติที่บ้านเป็นแล้ว้อใจแล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วสมมติง่ายๆนะ เราพิจารณาอย่างนี้กิเลสมันเกิดเห็เราใช้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่า <c oughs> เราจะแต่งให้มันสวยให้มัน, <c oughs> มนงามอย่างนั้นอย่างนี้นะมันก็ทําให้เกิดกิเลสแล้วมันคือเอ๊มันจะสวยหรือไม่สวยอะไร <c oughs> แต่ว่าเรายัท้าปัตยังประวัติมาน,นัง <c oughs> สิ่งเหล่านี้คือเสื้อผ้าและคนผู้ใช้เสื้อผ้านั้น <c oughs> ทาตุมัตโกเป็นสัพว่าธาตุตามธรรมชาตินิสตโตมิไ่ยเป็นโตปะตะวะอันยั่งยืนนิชิโอ มีได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคลสุญโยว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนเห็นไหมแต่เรารู้สึกอย่างนี้เรียกว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วปฏิบัติธรรมท่านสูงด้วยเรื่องว่างเรื่องไม่มีตัวตนด้วยนะแล้วก็ยังมีข้อต่อร้องให้อีกว่าอันนี้มันลึกไปมันสูงไปก็เสี้อผ้าทั้งหมดนี่ยไม่เป็นของหน้าเกลียดมาแต่เดิมครั้นมาถูกเข้ากับกายอันหน้าอยู่เป็นนิดนี้แล้วย่อมกายเป็นของหน้าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันอันนี้เห็นไหม เราเราพิจารณาอย่างนี้สักหน่อยมันไม่ได้เสียหายอะไรอย่างน้อยนก็ควบคุมกิเลสไม่ให้มันเกิดกับเอเสือผ้าหรืออาหารแล้วก็พิจารณาอย่างนี้แลเห็นอาหารถ้่เราเห็นปุ๊บเนี่ยนะพอเห็นกันแน่นี่เป็นกุ้งเป็นปลาเนี่ยเห็นโดยฝางเป็นธาตุนี่มันทำ้ารู้สึกไม่ใช่กุ้งไม่ใช่ปลาไม่ใช่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติบุคคลผู้พินก็เป็นเพียงธาตุสิงที่กล่อมินยู่ก็เป็นเพียงธาตุแต่เรารู้สึกอย่างนี้แล้วเนี่ย น้ำลายมันไหลตอนแรกมันก็จะหยุดไหลใจมันก็จะสงบขึ้นเย็นขึ้นถ้าเข้าใจแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่มีแล้วสิทธและนี่ก็คือธรรมะในธรรมชาติเราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจาวันได้มันผมโอ้ยเรื่องนี้อย่าเอามาซ้อนมันลึกไปมันสูงไปแต่มันเปลี่ยวกับการดําเนินชีวิตของเราเนี่ยเราอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างร้อนหรือเย็นเราต้องการชีวิตที่เย็นเราก็ต้องพิจานณนาอย่างนี้เลยเจ้าค่ะขอบคุณมากเจ้าค่ะไม่ได้เสียหายเจ้าค่ะนะคะ นี่คือพระอาจารย์ดาวเรืองนะคะแห่งสวนโมกของหัวหินหรือว่าสำนักสงเขาสันติและนี่ก็คือธรรมะที่อยู่ในชีวิตประจําวันที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่มีเวลานะคะก็พิจารณาธรรมะในธรรมชาติพบกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสําหรับวันนี้ชีวิตไม่ขึ้นหวังกลับขอบระคุณและสวัสดีจากหัวหินค่ะ